สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
แต๋มทะลุ
มอสทะลวง
ทะลุทุกความคิด
ทะลวงทุกความรู้วันนี้นะครับพบกับพวกเราอีกเช่นเคยนะครับกับผมมอสครับ
ครับผมตอมแต้มครับ
วันนี้นะครับรายการของเรานะครับจะมีสาระดีๆที่แปลกและแหวกแนวนะครับมานำเสนอให้แก่ท่านผู้ชมอย่างทะลุทะลวงครับจะรอช้าอะไรครับเรามาเข้าช่วงแรกรายการกันเลยกับช่วงสงสัยให้ถามซึ่ง
สงสัยให้ถาม ครับ
ผมเนี่ยสงสัยเองครับคุณแต้ม
ครับทำไมครับคุณมอส
คุณแต้มครับที่สถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์เนี่ยผมเห็นนะมีเครื่องบินมาจอดลำเบ้อเร่อเลย คืออะไรครับ
เอานี่คุณมอสยังไม่รู้เหรอครับ
ไม่รู้ครับ
งั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาคุณมอสไปขึ้นเครื่องบินครับผม
จริงสิครับแล้วเราแล้วเราจะไปยังไงครับเนี่ยในเมื่อเรายังอยู่ในสตูกันอยู่เลย
อ้าว คุณมอสตามมาครับผมมาครับมาครับคุณมอสครับ
คุณแต้มครับ ไม่จริง
ตามมาครับคุณมอส
เฮ้ย คุณแต้มครับ
แอม
ไปไหนครับเนี่ยรอผมด้วย คุณแต้มครับ
คุณแต้ม ถึงแล้วเอแต่ว่าคุณมอสไปไหนเนี่ย คุณมอส คุณมอสครับ คุณมอส
คุณแต้ม
อ้าวคุณมอส ไปทำอะไรตรงนั้น
ผมอยู่นี่
ขึ้นมาครับคุณมอส
โอ้นี่ผมมึนหัวไปหมดแล้วเนี่ยกินเหล้ายังไม่มึนขนาดนี้เลย
คุณมอสลุกขึ้นมา โอ้โหไปทำอะไรตรงนั้นลุกขึ้นคุณมอส
โอ้โห คุณแต้มเดี๋ยวก่อนตอนนี้คุณแต้มพาผมมาอยู่ที่ไหน
ครับ ตอนนี้เนี่ยผมพาคุณมอสมาอยู่ที่ PIM Air ศูนย์ฝึกปฏิบัติการธุรกิจการบินของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของสถาบันไปแล้ว
อื ม โอ้โหนี่มันใหญ่โตโหลามาหือมามาแล้วกึ๊บเลยอ่ะ
ใช่ครับคุณมอสใช้งบลงทุนสร้างไปกว่า
ใช่
สี่สิบ ล้านบาทเลยนะครับเนี่ย
โอ้ แปลว่าผมก็อดเจอแอร์โฮสเตสของจริงใช่ไหมครับ
แหมแต่ถ้าคุณมอสอยากเจอเนี่ยผมจัดให้
จริงไหม
เด็กๆ
Beautiful girls all over the world. I could be chasing, but my time would be wasted. They got nothing on you.
ขออนุญาตเสิร์ฟน้ำนะคะผู้โดยสาร
ครับครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ และตอนนี้นะครับก็ขอต้อนรับอาจารย์จากคณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการธุรกิจการบินอาจารย์วายูนสาราอนุกูลกิจครับผม
You're way too beautiful, girl. That's why it'll never work.
อาจารย์สวัสดีคร
อาจารย์สวัสดีครัับ
บ ครับอาจารย์ครับครับผมอาจารย์ครับ วันนี้อยากจะให้อาจารย์นะครับพาพวกเราสองคนนะครับเข้าไปในศูนย์ฝึกปฏิบัติการธุรกิจการบินหน่อยครับว่าที่นี่นะครับจะมีอะไรที่น่าสนใจเข้าไปติดตามกันเลยครับ
ได้ค่ะ
อาจารย์เชิญครับ
บริเวณตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่นะคะที่เอาไว้ใช้ก่อนที่เราจะเข้าไปเช็คอินนะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะให้ผู้โดยสารเนี่ยมานั่งรอนะคะ เพื่อตรวจเอกสารตรวจสัมภาระก่อนที่จะไปเช็คอินนะคะ
ครับผม
แล้วก็ปกติแล้วนะคะมันจะมีนะคะทีวีหรือสกรีนนะคะซึ่งคอยบอกเที่ยวบินนะคะ
ครับผม
บอกเวลาในการ boarding นะคะ แล้วก็เวลาที่เครื่องออกนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือประตูขึ้นเครื่องค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้โดยสารจะชอบหลงนะคะ แต่อันนี้เราก็จำลองให้เสมือนจริงนะคะ ก็คือให้ผู้โดยสารก็คือนักศึกษาเรานี่แหละค่ะ เป็นคนนั่งนะคะ แล้วก็ต้องคอยเช็คด้วยว่าเที่ยวบินของ ที่นักศึกษาจะขึ้นนั้นเป็นเที่ยวบินที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ประตูขึ้นเครื่องที่เท่าไหร่ค่ะ
ด้านหน้าครับ
ซึ่งบริเวณนี้นะคะเราก็จะถูกออกแบบมานะคะ เป็นแค่สองแถวเท่านั้นนะคะ จะจะจะได้คอยดูนักศึกษาด้วยนะคะ ว่าสนใจแล้วก็ตั้งใจมากแค่ไหน เพราะว่าถ้ามันเยอะเนี่ยมันก็ทำให้ให้ให้นักศึกษาเนี่ยคุยกันนะคะ เราก็เลยจะทำไว้ให้แค่จำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินเข้ามาเราก็เลียนแบบนะคะ ให้คล้ายๆกับเหมือนสนามบินจำลองนะคะ ซึ่งบริเวณนี้นะคะก็จะเป็นทางที่ตรงเข้าไปเรื่อยๆนะคะ พอตรงเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้พบกับเช็คอินเคาน์เตอร์นะคะซึ่งเช็คอินเคาน์เตอร์ของเราเนี่ยก็เลียนแบบเสมือนจริงนะคะก็คือใกล้เคียงกับของจริงเหมือนกันค่ะ
ครับผม ครับ ครับอาจารย์ครับแล้วในส่วนที่มีน้องๆน่ารักน่ารักแล้วก็หนุ่มหล่อๆนี่คือน้องๆหนุ่มหล่อๆนี้มีหน้าที่ทำอะไรครับ
บริเวณตรงนี้นะคะเราเรียกว่าบริเวณของการเช็คอินนะคะ ซึ่งเช็คอินเคาน์เตอร์นะคะ โดยเราเลียนแบบเสมือนจริงนะคะ จากสนามบินนะคะ โดยทั่วๆไปนะคะ ซึ่งเช็คอินเคาน์เตอร์ของเรานี้สามารถที่จะเช็คอินได้ปกติเลยนะคะ ก็คือคล้ายๆกับที่สนามบินทุกอย่างเสมือนจริงนะคะ แล้วก็มีทั้งจออันนี้ด้วยนะคะ ซึ่งจะบอกเที่ยวบิน บอก flight บิน แล้วก็บอกของเวลา boarding เหมือนกันเลยนะคะแล้วก็น้องๆนะคะก็จะสามารถที่จะเช็คอินตามระบบนี้ได้เลยนะคะ เรามีระบบค่ะ ระบบในการเช็คอินรองรับเรียบร้อยแล้ว
ไม่ทราบว่าผู้โดยสารเดินทางไปไหนคะ
ไปนาริตะค่ะ ขอบคุณค่ะ กระเป๋าหนึ่งใบนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ ศูนย์ฝึกปฏิบัติการการบินของเรานะคะเราแบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะคะ ส่วนแรกเราเรียกว่า cockpit area นะคะ หรือบริเวณหัวเครื่องนะคะ ซึ่งเป็นส่วนของนักบิน ส่วนที่สองก็คือที่เรานั่งกันอยู่นี้นะคะ เราเรียกว่า cabin area ก็คือส่วนของที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ โดยที่นั่งของเรานั้นมีทั้ง first class business class แล้วก็ economy class นะคะ First Class นะคะเรามี เจ็ด ที่นั่งนะคะ Business Class นะคะเรามีอยู่ สิบสอง ที่นั่งนะคะ แล้วก็ Economy Class หรือชั้นประหยัดเรามีอยู่ หกสิบสาม ที่นั่งค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะถูกตกแต่งนะคะให้เสมือนจริงนะคะ โดยการใช้แสงและสีในการช่วยนะคะเพราะว่าเครื่องบินสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช้
อืม
Window Shade ในการปิดหน้าต่างอีกแล้วนะคะ
อื ม
แต่เราจะใช้
ครับ
อืม
แสงและสีในการ control นะคะโดยการกดปุ่มปุ๊บสีจะขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ
ครับผม
จนในที่สุดมันก็จะมืดไปเองนะคะ
อืม
ครับ
ส่วนที่สามคือส่วนสุดท้ายของเรานะคะคือ galley ซึ่ง
ครับ
galley นั้นเป็นส่วนที่เอาไว้เตรียมอาหารที่จะไว้เสิร์ฟให้ผู้โดยสาร
อาจารย์ครับแล้วผมเนี่ยเห็นโลโก้ของ PIM Air เนี่ยอยากจะทราบความหมายของโลโก้นิดนึงครับอาจารย์
PIM Air นะคะโลโก้ของมันนะคะก็คือคล้ายๆปีกนะคะ
ครับ ครับ
ปีกอันนี้เนี่ยก็คือให้มันทะยานไปข้างหน้านะคะซึ่งบ่งบอกถึงการที่เราเนี่ยจะพลิ้วไหวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีความดีเลิศในด้านการบริการนะคะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วสีเนี่ยเราจะใช้สีน้ำเงิน สีแดง สีส้ม แล้วก็สีส้มเหลืองนะคะ
ครับ
ซึ่งบ่งบอกถึงความเป็นอิสระ
ครับ
นะคะ แล้วก็ความมั่นคงค่ะ
ครับโอ้โหสำหรับวันนี้ก็ถือว่าครบเครื่องจริงๆนะครับ
เครื่องบินใช่ไหมครับคุณหมอ
Air Hostess ครับ เราเล่นครับนักศึกษาทุกคนนะครับจะได้ฝึกปฏิบัติงานและทำทุกหน้าที่ในบรรยากาศเสมือนจริงครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์วายูน
ครับได้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ และน้องๆ คณะวิทยาการจัดการสาขาการจัดการธุรกิจการบินมากๆเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้และสาระดีๆ มากมายทั่วทั้งลำของเครื่องบินลำนี้เลยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ แล้วก็รายการของเรานะครับ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับ ยังมีสาระที่แปลกและแหวกแนวอีกเพียบเลย รอให้คุณผู้ชมดูอยู่นะครับผม หลังจากที่เราได้ไปทัวร์กันมาทั่วเครื่องบินแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Something Like That นะครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ในห้อง cockpit ครับ ซึ่งเป็นห้องควบคุมการบินของกัปตันนะครับ แต่เอ๊ะว่าแต่คุณมอสเนี่ยหายไปไหนอีกแล้วครับเนี่ย อืม
สวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีครับ กัปตันมอส
สวัสดีครับคุณแต๋ม
ครับ สวัสดีครับ
ครับวันนี้คุณแต๋มเรียกผมเนี่ยคุณแต๋มจะมีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
อุ้ย เอะถ้าเอาจริงๆเนี่ยเรื่องเครื่องบินเนี่ยผมก็พอมีความรู้อยู่บ้างครับ
อ่า
ว่ามีสองพี่น้องตระกูลไรท์นะครับได้แก่ออวิลไรท์และอัลเบอร์ไรท์นะครับ
ครับผม อืม
เป็นผู้คิดค้นออกแบบและประดิษฐ์เครื่องบินนะครับ
ครับ
ที่มีเครื่องยนต์ที่ใช้กันที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแหละครับผมแต่ที่ผมสงสัยก็คือเครื่องบินเนี่ยเวลาบินมีถนนเหมือนที่รถเขาใช้วิ่งกันหรือเปล่าครับกัปตันมอส
ครับผม ครับ อื้อหือ มีเลยครับคุณแต๋ม
มันเป็นยังไงครับ
เพียงแค่ว่าถนนของเครื่องบินเนี่ยเกิดจากการกำหนดจุดตำแหน่งละติจูดและลองติจูดครับ
ครับ อ่าอ๋อครับผม
ลากเส้นเชื่อมต่อกันเป็นเส้นตรงครับ
ครับ อ่าครับ
เวลามองเราใช้ดาวเทียมในการมองครับว่าตอนนี้เครื่องบินเราเนี่ยอยู่ที่ตำแหน่งไหนและจะถึงปลายทางอีกเมื่อไหร่ครับผม
โอ้โห อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ครับ
ถึงว่าผมไม่เคยจะเห็นถนนนี้เลย
อืม
เอะแล้วถ้า มันเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วเครื่องบินไม่บินชนกันเมื่อไหร่ครับคุณมอส
โอ้โหถือว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับแต่ผมจะอธิบายให้คุณแต้มอย่างสั้นๆว่า
ครับ ครับ ยังไงครับมันเป็นยังไงครับ
คือเครื่องบินนะครับที่บินไปทางทิศตะวันออกเนี่ย
ครับ อ่าครับผม
จะบินด้วยความสูงหลักพันฟุตด้วยเลขคี่
อ่าครับผม
แต่กลับกันครับ
ครับ
เครื่องบินที่บินไปทางทิศตะวันตก
ครับ ครับ
จะบินด้วยความสูงหลักพันฟุตด้วยเลขคู่
อ่าครับผม
เพราะฉะนั้นแล้วครับ
ครับ
เครื่องบินที่บินไปในทางเดียวกันจะมีความสูงต่างกันอย่างน้อย
อ่า
สองพัน ฟุต
เฮ้ยอย่างนี้
และเครื่องบินที่บินสวนกันครับ
ครับ ฮะ
จะมีความสูงต่างกันอย่างน้อย หนึ่งพัน ฟุตครับผม
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
อือหือ ใช่ครับ
เอ๊ะแล้วถ้าเป็นเรื่องความปลอดภัยล่ะครับถ้าเกิดเหตุการณ์ที่ยากจะควบคุมอย่างเหตุการณ์ทางธรรมชาติเช่นฟ้าผ่า จะทำยังไงครับเนี่ย
ต้องบอกเลยนะครับว่าเหตุการณ์ฟ้าผ่ามันเป็นสถานการณ์ที่เราไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้แต่ว่า
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ว้า
เครื่องบินของเรานะครับ
ครับ
เวลามีเกิดอุทกภัยฟ้าผ่าโดยที่เราไม่ทันคาดคิดเนี่ย
อ่ะ ใช่ครับ
ไฟไฟจากฟ้าผ่าก็จะผ่าลงมายังเครื่องบินครับ
เครื่องบินเลยเหรอครับ
ครับไหลจากหัวลงสู่หางครับ
อ่ะ ไหลจากหัวสู่หาง
จากนั้นครับ
อ่ะครับ
เราจะไหลลงสู่พื้นดินโดยทันทีครับ
แล้วคนข้างล่างนี่จะไม่เป็นอะไรเหรอครับกัปตันมอส
โอ้โหก็บอกได้คำเดียวครับว่า
ครับ
something like that
โอ้ว้าวเครื่องบินเนี่ยถูกออกแบบเรื่องความปลอดภัยมาเป็นอย่างดีเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ครับผม ครับ
กัปตันมอสนี่ความรู้เยอะจริงๆเลยนะครับ
ครับผมในหัวของผมเนี่ยนอกจากจากจะเต็มไปด้วยเซลล์เซลล์เม็ดเลือดขาวและยังเต็มไปด้วย
อืม ครับ
cerebrum นะครับ
ครับ
เขาบอกเลยครับว่าในหัวของผมเนี่ยมีแต่ความรู้ทั้งนั้นเลย
ครับ
ครับผม
ครับผมแล้วถ้าหากนะครับใครมีคำถามหรือข้อสงสัยที่แปลกแหวกแนวนะครับก็ส่งมาได้ที่เพจด้านล่างนี้เลยนะครับผม
ครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณนะครับสถานที่นะครับศูนย์ฝึกปฏิบัติการธุรกิจการบินสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์แล้วพบกันในตอนหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยเฮ้ย เป้าหมายเป้าหมายเป้าหมายล็อกเป้าล็อกเป้า
กอซิล่า
ล็อกเป้า
ขีปนาวุธจะยิงภายใน
ล็อกเป้า
สิบ
ครับ
เก้า
ครับ
แปด
เร็วอีกครับ
เจ็ด
ครับ
สี่
ไอ้ครับ
สาม
ครับยิงเลย ไปครับ อืม
คุณแต้มคุณมอสหมอเรียกแล้วค่ะ
หมอเรียกอ่ะ ครับไปครับหมอเรียกครับไปครับ